สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขยับขึ้นมาหน่อยเซฟก็อย่างนี้อ่ะเป็นไงบ้างคือจะจบแล้ว อี พี สุดท้ายสมหวังกันทั่วหน้า
ก็ดีใจครับ ดีใจที่ เอ่อที่แบบเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้น แล้วก็ happy มากครับ
เออเออมันเป็นไปตามที่เราคาดนะหมายถึงว่า
ไม่ได้คาดอะไรไว้ครับ แต่ก็ทำเต็มที่กับทุกผลงานครับ แล้วก็ enjoy กับชีวิตครับ
ไม่งั้นพี่ถามถ้าสมมติว่าอยากให้ตอนจบเราอยาก create เองเราอยากจบแบบไหน
โอ้ ยากนะแต่แบบนี้ดีนะ
เออ
ดูเพราะว่าดูพร้อมกับแฟนๆ ตอน last อี พี อ่ะโหเหมือนเชียร์มวยเลย
เอายังไงบ้างยังไง
เสียงแบบ
มันลุ้นนะครับเพราะว่าเหมือน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็มีเรื่องราวมากมายตั้งหลาย อี พี
เอออย่างเรากดดันมาเพราะคู่เราหลายคนบอกว่ากว่าจะเริ่มกว่าจะใกล้ชิดก็ว่ายากแล้วว่าไม่ต้องหวังซีนอื่นเลยอ่ะ
ใช่
ก็ ก็ถ้าเร็วๆ มันก็ มันก็จะเร็วไปอะดิ ถ้ามันสมหวังกันเร็ว ก็มี story หลายๆอย่าง
ใช่ ตัวละครมันก็มี story ของมันก็ รู้สึกว่ามันก็เป็นไปตามที่ดีแล้ว
ค่อยๆ สรุปปมทีละทีละอัน
อ่ะอย่างบรรยากาศณตอนจบที่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเหมือนเขาลุ้นกับเราแค่ไหน
โอ้
ผมนั่งดูแล้วผมยิ้มตลอดเลยนะ
ใช่แบบเขินด้วยลุ้นด้วย
เห็น
แล้วก็วันนี้ก็ได้มาที่เดิมก็รู้สึกถึงบรรยากาศเก่าๆอะเดือนหนึ่งพอดีละ
เออ มาถึง
มาจากที่นี่
ที่เนี่ย
อ๋อเดือนใช่เออ
ที่นี่เลย
เดือนหนึ่ง
เขาบอกว่าทำไมเราไม่เหมือนคู่แรกที่แบบว่าจู่โจมขนาดนั้น
เราเป็นตำรวจแล้ว <laughs> เราต้องค่อยๆสืบคดี
เอาแล้วเป็นหมอ
เป็นหมอแล้วต้องสงวนท่าทีหน่อย
ดูเดือดไม่ได้เหรอ
เราค่อยๆแล้วกัน
เออ
แต่ตอนหลัง
พิถีพิถันเป็นหมอ
ตอนหลังเราก็สู้นะ ไม่ยอมแล้ว
อาที่ชอบแบบไว้ดีก็เนี่ยเหรอ
เออตอนท้ายเราไม่ยอมแล้วไง
เออเราดีใจไหมกับความสำเร็จของคู่เราที่แบบว่าหลายคนรู้สึกว่าอยากให้มีคู่ต่อไปอยากให้มีเรื่องต่อไป
ดีใจครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนพวกเรานะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ
แสดงว่าเดือนหน้ามีชื่อเรา
เอ๊ะ
เดือนหน้าเดือนหน้า
อ่ะ
เอ๊ะ
ไม่งั้นรับรู้ว่า
มีอะไรเหรอ
เดือนหน้ามีอะไร
พฤศจิกา
แต่ธันวามีวันเกิดฟรัง
เอ
ฮะ
พฤศจิกาไม่รู้
อ
เออ เกี่ยวป่ะ
ได้อยู่
เอา
อ่ะ
โยงได้อยู่
เพราะว่าเออพี่ถามว่ามันเกิดเป็นไงบ้างเราได้มาคู่กันเรื่องแรกแล้วพอมันเกิดเขาเราต้องยังไง
ไม่เกิดเขาเหรอ
ถ้าถามเขาว่ารู้ใจเราต้องถ้าเตรียมของขวัญให้
ถ้า เนี่ยครับ วันเกิดมีหมาใหม่อีกตัวนึงวะ
อ๋อเหรอ
เยอะเกินไป
หมาไหน
หมาล็อกกี้ล็อกกี้
อ๋อ
เออแต่เอาตัวใหญ่ปะ
หลาย สองตัวก็เหนื่อยแล้ว
เอาเป็นไงบ้างพอถามว่าเกิดเราอยากซื้ออะไรให้เขาเรารู้ไหมว่าเขาชอบอะไร
ก็พอรู้ครับ แต่ไม่บอกดีกว่า
ซื้อเปล่า
เออ
วันเกิดรอบที่แล้วก็ไม่มีว่ะก็เลยแบบ
อ่ะอยู่ดีก็ทวง
ทวงทวง เป็นคนย้อนอดีต
อ่ะ
พูดเล่นพูดเล่น
ไม่งั้นถามถามก่อนถ้ามันเกิดฟังคิดว่าเขาชอบอะไรโดยที่ไม่ต้องบอกว่าจะซื้ออะไรให้
ไม่บอกมันด้วยเพราะว่าเป็นความลับใช่
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง
มันเป็น moment ที่เซอร์ไพรส์พี่ผมก็ต้องกุมกุมไว้ก่อน ไม่ได้บอกใครไม่ได้เลย
อ่า คิดว่าเซอร์ไพรส์เขาได้ไหม
ได้
ทำไมอ่ะฟังเราง่ายขนาดนั้นเราหมายถึงว่า
เฮ้ย
เขาจับใจความได้กันเหมือนจับ react ง่าย
ไม่รู้ไงเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันรอดูรอดู
แล้วคิดไหมว่าอยากได้อะไรมีอยากบอกเขาไหมว่าอยากได้อะไร
มีพูดพูดอยู่
แต่บอกไม่ได้บอกไม่ได้
งั้นไปวันเกิดเราไม่ซื้อให้เขาอ่ะ
เขาให้เค้กไง
เค้กไง
ให้เค้กขับมาหาก็พอแล้ว
ทำไมเราไม่เราเป็นคนมักน้อยเลยเหรอลูก
โอ้ ผมไม่ได้หวังอะไร เพราะว่าวันเกิดแค่คนมาแสดงความยินดีเราก็โอเคแล้ว จริง ๆ
จริงๆก็เหมือนกันแค่มาแสดงความแบบ
เออเพราะว่าเพราะบางทีอ่ะเราซื้ออะไรไปแล้วเขาไม่ได้ใช้เราก็ เราก็เกรงใจอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้แจ้งให้ฟังทราบใช่ไหมว่าไม่ต้องหวังไม่ต้องรอ
ใช่ เออ ไม่ต้องหวังชีวิตเนี้ย
เอา
ชี
เอาเอา
ชีวิต พี่เทป
<laughs>
อย่างนี้ละ
ไม่ไม่หมายถึงว่าเราต้องมีความสุข ไอ้ที่หมายถึงคือแบบ happy ไปอย่าไปคาดหวังอะไร
แต่
โอ้
เยอะ
แต่มีไหมว่าแบบค่ะ
แต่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 ฟังคาดหวังนะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ผมว่า <laughs> ไม่ได้คิดอ่ะมีพี่ถามนี่แหละเลยเริ่มคิดละ
เออเพิ่งคิดเนี่ยตอนพี่ถาม
<laughs> จริง
อ่ะมีมีเกิดไว้ไหมว่าแบบถ้าถ้าถ้าวัน
ลองแค่แกล้งพูดออกมา
เออถ้าวันเกิดเรา
อยากได้รถครับโอ้โหได้ป่ะ
ลองเล่นได้ไหม
อ่ะชัดเจนนะชัดเจนนะ
ก็ยังดีแล้ววะ
สเกลเล็กไปหน่อย
เออสเกลเอาเอามอเตอร์ไซค์ไหม
เอาซื้อเปล่า
วันนี้ก็จริงจังนะฟังมันดูจริงจังนะ
ใช่ดูเอาจริงนะ
มันดูจริงจังมันเอาจริงนะ
ขี่เป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นแต่เอามาก่อน ถ้าให้ก็เอา
ไม่จริงจังไม่ได้มันจำด้วยดิ
เพราะว่าบ้านใหญ่ไง บ้านใหญ่ต้องมีมอเตอร์ไซค์ขับในบ้านปะ
อ่ะ
โอ้ใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
คือ เราไปบ้านเขาไปแล้วเหรอ
ยังครับเดาเอา
แต่ถ้าให้อะไรก็เอาหมดอ่ะ
อ่า
รับหมด
เออแต่ด้วยวันนี้มันสนิทกันมากขึ้นมาด้วยความที่แต่ละคนก็ introvert ทั้งคู่
เพราะผมเล่นเกมด้วยกันทุกวันนะพี่
สนิทกันขึ้นทุกวัน
เพราะผมเล่นเกมปั่นแรงด้วยกัน
ก็
เกมมันละลายพฤติกรรมได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้สุดๆพี่
เออเมื่อคราวที่แล้วเรายังไม่เฉลยเลยนะอัดคลิปมาให้ยัง
ว่าอะไรนะครับ
เมื่อคราวที่แล้วที่เราถามว่าเวลาที่ฟังหัวร้อนอ่ะ
อ๋อเมื่อวานเลย
ที่ เธอบอกว่าเธอจะอัดคลิปมาให้
อ๋อเหรอ
แต่ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
ผมลืมมาเลยทั้งนั้นอ่ะโหขอโทษ ผมลืมผมลืมแต่เมื่อวานอ่ะเล่นเกมอยู่
เอา
อ่า
โดนแย่งโดนแย่งแบบสู้กันอยู่แล้ว
ออกออกสื่อไม่ได้ออกสื่อไม่ได้โดนเซ็นเซอร์
แบบว่า โดนแย่ง monster ในเกมนั่น
อ่าอ่า
จริงๆพอเล่นเกมพูดเยอะอย่างนี้มั้ย
โอ
พูดไหมหรือ้ว่าไม่พูดหรือว่า action อย่างเดียวมันจะกด
พวกคือมันต้องสื่อสารเป็นทีมพี่มีทีมห้าคนอย่างเงี้ยผมเล่นกับฟางสองเพื่อนฟางอีกสองเพื่อนผมอีกหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นห้าพอดีแล้ว
เล่นเป็นทีม
จริงๆเวลาเล่นใครพูดเยอะกว่ากันเล่นเกมเนี่ย
ทีมห้า มันมันแล้วแต่จังหวะ แต่ก็ก็ enjoy ก็พูด
เพราะว่าที่พี่ถามพี่ไม่เคยเห็นเราพูด
ยังไม่เคยเห็น
ประโยค
เมื่อกี้
พูดเยอะ
ยาวๆอ่ะเออ
ไงเมื่อกี้พี่พี่เซฟจะเล่าว่าเมื่อวานหัวร้อนเลยเหรอ
หัวร้อนเลย
ปีดขึ้นไหม
ยังไงเล่า moment นี้
ไม่เล่นละไม่เล่นละเออประมาณนี้ประมาณ
เฮ้ย
น้ำเสียงน้ำเสียงแบบมันเป็นยังไงแบบ
นี้เออ ไม่เล่นละ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาเก็บก่อนเก็บก่อน
ทำไมอ่ะ
เขิน
<laughs> เกินเกินเกิน
จริงเหรอฟังเรารู้ว่าเราว่าหัวร้อนมันหรือว่าไง
หัวร้อนอยู่อ่ะหนีไปนอนเลยอ่ะ
หนีไปนอนเลย
ก็คือปิดไปเลยปิดไลฟ์แล้วไปนอนเลยเหรอ
อารมณ์เสียปิดคอมนอน
ไม่แต่ไม่ได้มาไม่ได้มาไม่ได้มาแบบ อารมณ์ร้อนใส่เพื่อนนะแค่แบบหงุดหงิดเออ
อ่ะ ก็มีจิตเสร็จแล้วก็ shutdown แล้วนอนเลยเหรอ
ไม่มันก็บอกไปแล้วเจอกันพรุ่งนี้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าดึกแล้วด้วย
ถ่ายด้วยอ่ะแล้วแล้ว
อะไรแบบนั้น
แล้วฟัง ฟังรู้ไหมว่าเราหัวร้อนแล้วเราก็ไปเลย
อ๋อก็มันบอกว่าหัวร้อนมา
โมโหโมโหว่ะนอนแล้วแล้วก็ไปเลย
อ่ะแล้วเรารู้ไหมเราต้องไปง้อเขาหรือบอกว่ากลับมาก่อนเฮ้ยมันยังไม่จบ
เขาไม่ได้โกรธผม
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธใครแค่เล่นแล้วมัน
ใช่
กดตัวเองเหรอโมโหตัวเอง
โอ้โห
หลายๆอย่างเออ
ก็เลยรู้สึกว่าไปนอนดีกว่า
เออนอนดีกว่า
อ่า
ซึ่งไม่มีใครเห็นมุมนี้ของฟังเลย
ไม่มี
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไม่ค่อยไม่ค่อย
เพราะขนาดเขาไลฟ์เองนานๆทีเขามาไลฟ์เองเขายังไม่ค่อยจะพูดเลย
เขา
โมโหเฉพาะตอนเล่นเกม
ต้องให้เขาเล่นเกม
โมโหขั้นไหนหมายถึงอธิบายให้พี่เห็นภาพ ของฟังอ่ะ
อะ
ออกสื่อไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะมัน
มันไม่ได้ขนาดนั้นมันออกได้แหละ
เออ
มันไม่ได้แบบ ขนาดนั้น
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมองผมเปลี่ยนไป
อ๋อ
หรือว่ากลัวคนไม่ชินภาพ
คนอาจจะไม่ชินเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อีกเวอร์ชันเอาไว้ มีใครมาจ้างเล่นเกมก็
เออ
เดี๋ยวไปหัวร้อนให้ฟัง
ลูกค้าเข้ารอลูกค้าเข้า
เดี๋ยวฟังหัวร้อนให้ฟัง
ไม่จริงเซฟชินมาตอนที่ต้องรู้มาเล่นเล่นคู่กับเขาแล้วต้องมาเล่นเกมกับเขาอะตอนที่มันต้องรู้ว่าต้องมาทำ
เขาเป็นสายเบรกมากกว่าเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
ใช่ผมจะแบบใจเย็นไม่เป็นไร
อ่ะแล้วเบรกได้ไหมหรือว่าพุ่งชน
ไม่ชนเพราะผมใจเย็น
หมายถึงว่าเบรกแล้วอะแล้วเขาฟังไหมหรือว่า
อะไรนะครับ
เบรกแล้วฟัง
พอเราเบรกอ่ะเขาฟังไหม
อ๋อเขาก็ฟังแหละฟังฟังแต่ไม่รู้ว่าอารมณ์อารมณ์ในตอนนั้นอาจจะแบบหงุดหงิดน้อยลงหรือเปล่าเพราะมันไม่ได้โกรธผมไง
อ่ะ
มันโกรธคนอื่น
อ๋อลอยตัวเราเป็นคนไกลเกลียเหรอ
ๆอืม
<laughs> ผมผมเล่นก็ในตำแหน่งของผมอย่างเงี้ยมันมีหลายตำแหน่ง
อ่ะไม่พอเวลาที่ฟังแบบหัวร้อนมากๆพี่เซฟมีไหมมี
ก็แบบ
โอ้ยไม่
วิธีไหม
ใจเย็นไม่เป็นไร
โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น่
เอาใหม อะไรแบบนี้
แป๊บเดียวก็หาย
ใช่มันไม่ขัด
หมายถึงหมายถึงเขาพูดหรือว่าเราคิดเอง
เราหายไปเลยเราไม่เล่นแล้ว
อ๋อไม่ได้อารมณ์
<laughs> หายเลย
คือหายไปเลยปิดเครื่องแล้วนอนดีกว่า
เออนอนละ
นอนดีกว่า
เอาแสดงว่าการเล่นเกมนี่คือมันสนิทกันมากขึ้น
ใช่เหมือนได้คุยกันทุกวัน
ใช่
เออ
เออ
ซึ่งพูดแต่เรื่องเกม
ก็เรื่องทั่วไป
ไม่คุยพวกไทยขำขันเรื่องนู่นเรื่องนี่ครับแล้วมีเพื่อนฟังมีเพื่อนผมเนี้ยเข้ามา
คุยโน่นคุยนี่
อ๋อ
จอยกัน
ชีวิตประจำวัน
เอาแสดงว่ามันมันคือวิธีที่ทำให้เรามาละลายพฤติกรรมเหรอว่า
ใช่
คือตั้งแต่เจอกันแล้วผมก็ถามว่าเล่นเกมอะไรเพราะว่า ชอบเล่นเกมอ่ะก็เกมเดียวกันพอดีว่ามันเป็นเกมหาคนเล่นด้วยยาก
กำลังเออ อืม
ก็เลยแบบว่าเล่นด้วยกันนี่แหละ
เพราะอย่างก่อนหน้านี้คนกังวลคู่เราว่าเขาจะคุยกันยังไงเพราะคนหนึ่งก็ไม่พูดอีกคนหนึ่งก็ไม่พูดจะสื่อสารทางไหน
อ๋อ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว <laughs> สบายมาก
แต่แต่ยืนยันว่าที่ฟังหัวร้อนจะไม่มีการ จะไม่หลุดออกมาทุกคนได้เห็น
อย่า อย่าเลย
ก็ยัง
เป็นเป็นเวอร์ชันนี้ดีกว่า
เออ
เออเหรอ
ให้เป็นน้องฟังไหมล่ะ
เอออ่ะให้ฝากคู่เราเดือนหน้าเขาจะมีแถลง line up
นี่เหรอ รู้ได้ไงเนี่ย
ก็มันปลายปีแล้วมันเหลือสองเดือนแล้วฟังมันต้องมีแน่แบบ
อาจจะเป็นธันวาก็ได้
อ้าวได้อะ
นะสักก็
ฝากพวกเราลูก
ก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับฝากพวกผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใน ไว้เจอกันรอบหน้าละกันก็ฝากพวกเราด้วยนะไม่รู้จะพูดอะไร
ก็ฝากให้กำลังใจด้วย
อ่า
ไม่รู้ว่าปีหน้ามีมีหรือเปล่า แต่ก็
ใช่
ฝากตัวด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ ยี่สิบ ก็ ยี่สิบธันวา ก็มี
สตาร์ลิมปิก
จี เอ็ม เอ็ม Star Olympic ครับผมก็ฝากมาเชียร์พวกเราด้วยครับ
เล่นเป็นอะไรอ่ะ เราเล่นอะไร
เตะฟุตซอลครับ
แต่ฟุตซอลผมวิ่งครับ
อืม ได้เราเราเคยเล่นมาแล้วใช่ไหมปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเล่นแล้ว นี่ปีแรก
อันนี้เราปีแรก
ผมปีแรกครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าที่นี่เขาเล่นจริงจังมากเลยนะ
อ่า นั่นสิ
วิ่งนี่คือวิ่งชนขอบกันเลยนะ
อุ้ย
จริงเหรอ
วิ่งชนขอบทำไมอะพี่
หมายถึงวิ่งแล้วก็แบบสไลด์ไปอ่ะเบรกไม่อยู่อ่ะ
อุ้ย ขนาดนั้นเลย
ใช่
โอ้งั้นผมยอม
อ่ะยังไม่ได้เริ่มซ้อมเลย
โอ้ยยอมง่ายจังอะ
ใจเย็น เราต้องเป็นคนเบรก ต้องมีคนเบรก
แล้วปีที่แล้วเราชนะไปหรือว่า
ชนะชนะ
ปีนี้เราสาแชมป์คือสี
ผมย้ายทีมมาดิ
อ๋อ
ปีนี้มาอยู่ Lightning Cheetah แล้ว
ก็ก็ถ้าชนะปีนี้แดงก็รู้เลยชนะเพราะใคร นี
อ่
เอาดิ
อยู่ดีก็มีกำลัง
า
ขิง
ใจขึ้นมาเหรอ
อ่า
ว่าขิงแล้วว่า
รู้ไม่เอาไม่พูดก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพ้แล้วเขิน
เดี๋ยวเป็น digital footprint เขาเขามาแปะ
อ๋อมีประสบการณ์รุ่นพี่มีประสบการณ์
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขามาแซวตอนแพ้
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ลูก